สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ดีนั่ง นั่งมาร์กหน้าเล่นๆแล้วรู้สึกอยากไลฟ์สดขึ้นมา เอ้ยไม่ใช่อยากอัดวิดีโอขึ้นมา รู้สึกว่า อยากกินอันเนี้ยมันน่ากินแล้วอยากให้เพื่อนๆลองดูคลิปนี้นะคะ อของ หมักของดองของอของเปรี้ยวผลไม้น้ำพริกกะปิ นี่ น้ำพริกกะปิยั่วๆเจ้านี้แบบแซ่บมาก แล้วก็ที่สำคัญ การกินที่ต้องอร่อยต้องกินกับถุงนะคะ อ่าอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำพริกปลาจ่อม ดูน่ากินมาก เดี๋ยวหาอะไรมาเทิร์นให้มันดูแบบให้เห็นสักนิดนึงเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ต้องลีลาเลยเนาะ กิน แบบ คือน้ำจิ้มเนี่ยแบบ จะบอกว่าอะไรอะต้องใช้มือ อืมยั่วๆขออนุญาตใช้มือนะคะ ถ้ามือมันจะอร่อยกว่า มันต้องกินใส่ถุงแบบนี้มันได้ เห็นไหมนะ ก็มันไม่โฟกัสที่อันเนี้ย อืม เด็ดตรง ด้วยกลิ่นกุ้ง แห้ง กลิ่นปลาจ่อม หรือน้ำปลาร้าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่า อร่อย ยั่วๆ อืม อ่ะ เราลองมาเป็นน้ำพริกกะปิ จะบอกว่าเจ้านี้ เด็ดตรงน้ำพริกกะปิ กับน้ำพริกปลาจ่อม คือผลไม้อะรสชาติมันเหมือนกันทุกที่อยู่แล้วมันขึ้นอยู่กับ น้ำจิ้ม ยั่วๆคือเป็นแบบ น่ากินมาก อืม อืม คือแบบกะปิไม่ได้แบบเยอะเกินนะคะแล้ว เขาจะใส่กุ้งแห้งดูเล็กๆด้วย ไม่รู้เห็นหรือเปล่า มันละมุนมาก ไม่เผ็ดเยอะไป จริงๆค่ะ เพื่อนๆดูว่า หน้ามันอาจจะแบบไม่น่าดูเท่าไหร่ แต่ จุดเด็ดคือน้ำจิ้ม อืม เป็นคนมันนอก ชอบอะไรโจ๊ะๆจะได้ feel ในการกิน น้ำจิ้มยาแกง เครื่องครบพร้อม เครื่องเคียงอยู่ในนี้เพียบ หอม กุ้งแห้ง อะไรอีกอ่ะ ยั่วๆ เสียงรถอีแตนดังหน่อยนะคะ อืม นี่อรรถรสตอนจ้า ตอนน้อยๆ แซ่บมาก แซ่บเวอร์ ที่สำคัญคือบีบตูด น้ำจิ้ม ให้มันขึ้นมา ดูสิคะ อืม ก่อนที่ซื้อของเสร็จป้าแกทิ้งท้ายไว้อย่างหนึ่งร้านผลไม้ ป้าบอกว่า อร่อยเด็ดที่สุดในประเทศ คืออันนี้มันเป็นแคปชั่นขำๆนะคะ แต่ก็อร่อยของป้าจริงค่ะ อืม อื้อหือ ฟินกับตอนปลาร้าหรือตอนปลาจ่อมไม่รู้อ่ะมันคือน้ำจิ้ม ไม่ได้ถามป้าเดี๋ยว รอบหน้าไป เดี๋ยวจะอัดวิดีโอ ถามป้าให้นะคะว่าน้ำจิ้มปลาจ่อมหรือปลาร้า จริงๆผลไม้ดองไม่ค่อยได้กินไม่ค่อยกินเท่าไหร่แต่ว่า ป้าแกขายแค่ มะม่วงกับผลไม้ดองไงก็เลยลองซื้อมะยมดองมา ขออนุญาตใช้มือนะคะ มันจิ้มตักน้ำจิ้มได้ไม่สะใจอ่ะ สำหรับคนท้องไส้ไม่ดีไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินแล้ว เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินแล้ว ชอบกินรสจัด <laughs> อ่ะกินต่อไปไม่มีอะไรค่ะ มีสัมภเวสีอยู่รอบข้าง อืม อร่อยมากเลยค่ะ มะม่วงไม่ได้เปรี้ยวมากเพราะเป็นคนไม่ค่อยกินมะม่วงเปรี้ยว บางไฟบางไฟอะค่ะบางไฟ ฟินมาก จริงๆ เคยมีครั้งหนึ่งอะ ไม่ได้ซื้อแต่ว่าคนที่บ้านซื้อมาแล้ว น้ำจิ้มมันอร่อยผลไม้ไม่ถึงครึ่งแต่พริกเกลือหมดไปแล้วถุงหนึ่ง กะปิป้าแกไม่ได้รสชาติเหม็น ไม่ได้รสชาติฉุนนะคะ แต่มันกลมกล่อมมากจริงๆ อืม บีบมันขึ้นมา เสียงรถอีแตนดังหน่อยนะคะ อืม เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ คำเตือนสำหรับคนท้องไส้ไม่ดี ไม่แนะนำนะคะ แล้วการกินน้ำจิ้มปลาจ่อมปลาร้าเนี่ย ถ้าเขาให้ต่อนมาอย่างเงี้ย แนะนำเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ อาจจะติดคอได้ อืม สิบสองนาทีแล้ว เดี๋ยวไปกินต่อก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้ามา จะกินอะไร เดี๋ยวมาลงใหม่นะคะ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งติ๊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 งให้ด้วยนะคะ ไปก่อนวันนี้ บ๊ายบาย